สวัสดีตอนเย็นครับ เย็นวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจวันนี้ก็จะมา ประกอบเครื่องส่งลูกค้าแล้วก็เทสนะครับ เป็นเครื่องขัดอ้อยนะครับ ก็สามารถผ่อนแรงได้เยอะนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกทำอ้อยคั้นน้ำนะครับ คลิปที่แล้วก็พาทำท่านที่มีมอเตอร์ เก่านะครับ มอเตอร์ปั๊มชักนะครับแล้วก็สามารถเอามาดัดแปลง ทำเป็นเครื่องขัดอ้อยได้นะครับ แต่ท่านใดที่มีมอเตอร์แล้วก็สามารถโทรมาสั่ง หัวขัดได้นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็สอนวิธีทำแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็มีอยู่ในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ท่านใดที่ไม่มีเวลาหรือว่าหาอุปกรณ์ไม่ได้ก็ สามารถโทรมาสอบถามเกษตรวันหยุดภานุได้นะครับ ที่เบอร์ 0895628926 นะครับ วันนี้ก็เตรียมเครื่องส่งลูกค้านะครับ เพื่อนๆก็บอกว่าลองใช้งานให้ดูหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะมาลองใช้งานให้ดูนะครับ หาแท่นยึดกับขอนไม้แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปทำให้ยุ่งยากนะครับ สวิตช์ on off นะครับ กดเปิดนะครับ ก็ เริ่มใช้งานได้เลยนะครับ ปิดนะครับ on นะครับ อุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี นะครับ ลวดขัดทองเหลืองนะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ 2 ตัวซ้ายขวานะครับ แล้วก็มี 4 นิ้ว 2 ตัวอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็จะเอาร่องอ้อยเข้าตรงกลางนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาใช้เครื่องเก่าให้ดูนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เตรียมส่งลูกค้านะครับ นี่ก็ทำแบบเก่าให้ดูก่อนนะครับ ก็มาเริ่มใช้งานนะครับ กด สวิตช์นะครับ เปิดนะครับ แล้วก็เอาอ้อยเข้าร่องกลางนะครับ ขัด นะครับ ก็จะช่วยผ่อนแรง ได้เร็วนะครับลำหนึ่งก็ ไม่ถึง นาทีนะครับ ก็จะเสร็จนะครับ ใช้งานแบบนี้นะครับ เข้ากลางนะครับเห็นไหมครับ หมุน ถ้าอ้อยลำเล็กแล้วก็ไป ใกล้เสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ สามารถผ่อนแรงได้เยอะนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เกษตรวันหยุดภานุนะครับ ครับไม่ถึง1 นาทีนะครับ เห็นไหมครับ อ้อยก็สะอาดนะครับ แล้วก็ เช็ดแล้วก็ไปคั้นได้เลยนะครับ นี่ก็สามารถ ผ่อนแรงได้เยอะนะครับกดสวิตช์แล้วก็เอาอ้อยเข้าร่องกลางนะครับ มันก็จะประคองได้ดีนะครับ เร็วมากนะครับ ดีกว่าเราใช้มีดกีวีนะครับ นี่ก็ทั้งถ่ายทั้งทำนะครับ ก็จะ เพื่อน ท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้ก็การใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ลงมา ไม่ถึง10 นาทีนะครับ ผ่อนแรงได้ดีนะครับ ลำหนึ่งก็ประมาณ1 นาที2 นาทีนะครับ นี่ก็เป็นวิธีใช้งานให้ดูนะครับ เครื่องขัดเรา ง่ายๆนะครับ นะครับ ที่ใช้งานง่ายๆนะครับ อ้อยเราก็สะอาดนะครับ แล้วก็หอมหวานนะครับ อ้อยคั้นน้ำอย่าไปล้างน้ำนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียรสชาตินะครับ ขัดแล้วก็เช็ดถูๆคั้นได้เลยนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0895628926 นะครับ เกษตรวันหยุดภานุพร้อมจัดส่งทุกวันนะครับ วันนี้ก็จะจัดส่งให้สกลนครนะครับ ก็ท่านใดที่อยากทำเองก็ ดูในคลิปก่อนๆนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกขั้นตอนนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ